มติคณะรัฐมนตรีเรื่องต่อมานะคะ เป็นเรื่องของการดูแลเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ปีค่ะ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบงบกลางนะคะ วงเงิน เก้าร้อยสามสิบสาม บาท เพื่อจ่ายให้แก่โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นการดูแลเด็กแรกเกิดตั้งแต่ ศูนย์ถึงหก ปีที่อยู่ในครอบครัวที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉพาะเดือนกันยายนเนี้ยคือภาพรวมทั้งปีมีจำนวนเด็กที่เกิดมาก แล้วก็ใช้งบประมาณมากกว่าที่คาดการไว้ ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้งบกลางเข้าไปจ่ายช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นการยืนยันแก่ผู้ปกครองทุกคนได้นะคะว่าเงินเด็กแรกเกิดที่รัฐบาลดูแลนั้นสำหรับเด็ก ศูนย์ถึงหก ปีเดือนกันยายนนี้ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ได้อนุมัติดูแลงบกลางไปแล้วถึง หก ครั้งนะคะ แต่ว่าสำหรับที่จะดูแลเดือนกันยายนนี้ก็คือ เก้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท จ่ายให้แก่เด็กจำนวน สองล้านสามแสนห้าหมื่น คนค่ะ